One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Soncom Easy กันเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดคอลัมน์ในโปรแกรม Microsoft Word กันนะคะ การจัดคอลัมน์จะเป็นการแบ่งเอกสารออกเป็นส่วนๆในแนวตั้ง โดยที่เนื้อความจะไล่เรียงเนื้อหาต่อเนื่องกันนะคะ ไปเช่นเดียวกับการจัดเนื้อความในหน้าหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารต่างๆนั่นเอง ซึ่งวิธีการจัดคอลัมน์นะคะ ก็จะมีวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ให้เราเลือกย่อหน้าที่เราต้องการจัดคอลัมน์ค่ะ โดยลากเมาส์คลุมดำข้อความที่เราต้องการแบบนี้นะคะ สอง ไปคลิกที่แท็บเค้าโครงค่ะ สาม ไปที่กลุ่มตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ แล้วไปคลิกที่หัวลูกศรคอลัมน์นะคะ สี่ นะคะ ก็ให้เราเลือกจำนวนคอลัมน์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ พอเราเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการนะคะ ชิ้นงานของเราก็จะปรากฏคอลัมน์ขึ้นมาดังหน้าจอแบบนี้นะคะ หากว่าเราต้องการสามคอลัมน์นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โดยลากเมาส์คลุมดำข้อความหรือย่อหน้าที่เราต้องการนะคะ แล้วไปคลิกที่ลูกศรคอลัมน์เหมือนเดิมค่ะ แล้วเลือกสามคอลัมน์นะคะ เห็นไหมคะ เอกสารของเราก็จะออกมาในรูปแบบสามคอลัมน์นะคะ เมื่อเราจัดแบ่งคอลัมน์ได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ หากว่าเราต้องการที่จะใส่เส้นคั่นระหว่างคอลัมน์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยให้เราลากเมาส์คลุมดำคอลัมน์ที่เราต้องการหรือย่อหน้าที่เราต้องการที่จะใส่เส้นคั่นนะคะ จากนั้นไปคลิกที่แถบเค้าโครงเหมือนเดิมนะคะ แล้วมาที่กลุ่มตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ แล้วมาคลิกที่หัวลูกศรคอลัมน์นะคะ แล้วให้เราเลือกคอลัมน์เพิ่มเติมค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอคอลัมน์ขึ้นมาดังหน้าจอนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปคลิกเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าช่องสี่เหลี่ยมเส้นคั่นระหว่างคอลัมน์นะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นก็ให้เราคลิกปุ่มตกลงได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเกิดเส้นคั่นระหว่างคอลัมน์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ สามคอลัมน์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ลากเมาส์คลุมดำนะคะ ตรงคอลัมน์หรือข้อความที่เราต้องการนะคะ ไปคลิกที่คอลัมน์ แล้วเลือกคอลัมน์เพิ่มเติม คลิกเส้นคั่นระหว่างคอลัมน์นะคะ แล้วคลิกที่ปุ่มตกลง เห็นไหมคะ เราก็จะได้เส้นคั่นง่ายๆระหว่างคอลัมน์ เหมือนดังหน้าจอแบบนี้นะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ